สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับผมแล้วก็นี่ครับข้างหลังผมนะ เป็น Toyota Revo ครับตัว สองจุดสี่ J Plus นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นี่นะ อยู่กันที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะ อ่ะเดี๋ยวก็จะพาไปดูกันนะครับ ว่าคันนี้มีอะไรยังไงบ้างนะครับ พาดูสภาพโดยรวมแล้วกันเนาะ นะครับผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะ เดี๋ยวว่ากัน นี่ครับ คันนี้ครับเป็น Toyota Revo ครับตัว สองจุดสี่ J Plus ครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ แล้วคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับผม เนี่ยให้ดูกัน เดี๋ยวพูดคุยราคากันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ กันลืมนะครับผมรอบหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวไปสรุปซ้ำอีกรอบหนึ่ง คันนี้ครับ ราคาครับตั้งไว้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ได้อะไรบ้างนะครับ ได้ประกันเครื่องเกียร์นะครับ สองปี สองหมื่น โลนะครับผมอันนี้ วันตีซ่อมฟรีทั่วประเทศนะครับ เครื่องเกียร์ สองปี สองหมื่น โลนะ แล้วคันนี้ครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับ ราคานี้เน้นแล้ว รวมถึงครับมีบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้ ก็เดี๋ยวพาดูรอบๆคันกันเลยนะครับผม นี่ครับตัวรถนะครับ มีเก็บสีมาบ้างนะครับผมอันนี้นะ รายงานกันตามตรงนะครับผมมีเก็บสีมาบ้างนะครับ ตัวรถได้ไมล์น้อยจริงนะครับผมรับประกันนะครับไมล์แท้นะครับ ของเราเนี่ยมีรับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังนะครับเลขเครื่องไม่ตรงกอไม้นะครับ ตรวจเจอซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมนี่คุยกันแบบนี้เลย อ่าสีสันก็เรียบร้อยดีครับ มีทำมาแล้วครับ ล้อยางยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดูกัน ตัวล้อเดี๋ยวผมหาปีแป๊บนึง ได้เป็นปียี่สิบสองนะครับผม นะครับภายในก็เรียบร้อยดีนะครับ กระจกมองข้างโครเมียมพร้อมมาพร้อมไฟเลี้ยวครับรวมถึง ได้เป็นตัวพับไฟฟ้าด้วยนะครับผม จะพาดูในส่วนของภายในนิดนึงครับ นี่ครับ ด้านนี้มันจะมืดๆหน่อยนะเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับผม นี่นะ ภายในนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยตัวเบาะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวเบาะผ้าสีดำนะครับผมนี่นะ ไม่มีขาดครับ สวยๆเรียบร้อยนะครับ รถไม่มีโดนมานะครับ มีทำสีตามร่องรอยทั่วไปนะครับผมก็เก็บงานให้มันเรียบร้อย นะครับนี่นะ เบาะหลังสวย นะครับภาพรวมรอบคันนะครับผมให้ดูด้านนี้ก่อนเดี๋ยวจะวนไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมคันนี้มีแคดดี้บอยมาด้วย อ่า โอเคเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ นี่ฮะ ของฝาท้าย นี่ครับผม หน้าตาประมาณนี้เลยนะอ่ะ มาต่อ ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงครับมันจะมืดนิดนึง อ่ะนี่ครับ ตัวรถเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับผมอันนี้บอกเลยพร้อมใช้งานเนาะ นะครับมาดูภายในมองจากฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่นะสวยๆ ดูด้านหน้านิดนึงนะ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะด้านหน้านะ โอเค เราขออนุญาตเปิดฝาห้องเครื่องดูสักนิดนึงนะครับผมว่าเดี๋ยวจะมาสรุปกันที่ ด้านในนะเดี๋ยวขอพาไปดูห้องเครื่องก่อน นี่นะครับผมถูกต้องถูกพันนะครับ นี่นะ <coughs> มาดูกัน นะครับผมตัวนี้ปั๊ม เอ บี เอส อะไรต่างๆนี่นะ หัวทับเครื่องแห้งๆนะฮะ ตาปั๊มฝากระโปรงน็อตนะครับมีรอยแกะนะมีรอยแกะแจ้งตามตรงไปเลยนะครับมีแกะทำสี นะครับ นี่นะ ไฟหน้า ไฟหน้ายังได้เป็นไฟเดิมอยู่นะ ไฟหน้าเดิมไทโตนะครับผม แล้วก็ภาพรวมนะครับในส่วนของ ด้านหน้าครับ การหน้านี่นะรอยลูกศรตัวสื่อตัวหนังสือ แต่ดูแล้วมีทำสีมานะครับผมนี่นะมีทำสีมา มีแต่แต่มาบ้างนะฮะว่ากันตามตรง ตัวเพจตัวอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ รายงานกันแบบนี้เลยนะมีแกะทำสีก็บอกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหมกเม็ดกันนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าอยู่ไกลครับเพื่อความสบายใจครับ แล้วของเรามีวันตีอยู่แล้วนะครับผมอย่างนี้ไปเลย แอร์ฮะนี่นะแอร์ฉ่ำ อ่าเดี๋ยวให้ดูลงแอร์ทีนึงดูท่อแอร์สิ น้ำเกาะเลยแอร์ฉ่ำจริงนะครับคันนี้ ภายในครับแผงประตูตรงนี้ครับตัวปรับกระจกนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลย นี่นะ อยู่ด้านนี้หมดเลย ภาพรวมภายในครับค่อนข้างเรียบร้อยนะ พร้อมใช้งานนะครับผมตัวสติกเกอร์ตรงนี้ไม่มีแกะนะมีแกะทำสีตรงฝากระโปรงกับตรงคันหน้านะมีหลายๆสีมา ว่ากันคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับผม เลขไมล์เจ็ดหมื่นสามพันฮะ ตัวฟอนต์ไม่น่าจะใช่ฟอนต์เดิมนะครับผมอันนี้นะเป็นของไพโอเนียนะครับ นี่นะเครื่องเล่น ตัวเกียร์ครับ หัวเกียร์หก speed นะครับผมมาพร้อม Eco Mode กับ Power Mode อ่ะโอเค มาครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Toyota Revo ครับ สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับผมก็รายงานกันตามตรง ตัวรถก็ เรียบร้อยนะพร้อมใช้งาน เรื่องทำสีมีบ้างแจ้งแล้วนะครับผมฝากระโปรงคันหน้ามีไลท์ๆมาเนาะทำสี นะก็ว่ากัน ตัวรถครับมี warranty ยังไงบ้าง ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับมี warranty เครื่องเกียร์ให้สองปี สองหมื่น โลนะครับนี่นะสองปี สองหมื่น โล นะครับซ่อมศูนย์นะครับตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบรายการดูแลให้ รวมถึงครับค่าดำเนินการฟรีจัดฟรีโอนตรงนี้ไม่มีเก็บย้อนหลังนะครับผมก็คือเท่านี้เลยนะอันนี้ฟรีก็คือฟรี รวมถึงมีบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศครับ บริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศครับย้ำเลยทั่วประเทศ ซื้ออยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับอันนี้คุยกันแบบนี้และคันนี้มีอะไรอีกโปรโมชั่นก็คือพวกหลักๆของผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีของแถมเนาะว่ากันตามตรงจะไปซีเรียสกันเรื่องดอกเบี้ยมากกว่า มีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามปี หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าปี ที่เหลือก็ สามจุดเก้าเก้า สามจุดเจ็ดเก้า สี่จุดห้าเก้า สี่จุดเจ็ดเก้า ก็ว่ากันไปนะครับตามแต่ละบุคคลเนาะ อันนี้มันก็ไม่ค่อยเท่ากันเพราะว่าบางคนเครดิตดีก็ได้ตัวดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำนะหรือว่าจะฟรีดาวหรือจะดาวเข้ามาช่วยลดในส่วนของค่างวดก็ได้เหมือนกันทำได้สามารถทำได้นะครับ อ่าหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับดูแลกันไปนะครับ คันนี้ไมล์ค่อนข้างน้อยแล้วก็การันตีด้วยว่าเป็นไมล์แท้ นะถ้าไปตรวจเจอไม่ใช่ก็ซื้อคืนกันเต็มจำนวนนะ ไม่ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะนะก็ดูแลกันแบบนี้แล้วกันจะได้สบายใจนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ Revo ก็หลายคันแล้วที่ได้ขายออกไปก็ขอบคุณนะครับลูกค้าทุกๆท่านที่ ให้ความเชื่อใจนะครับผมนะแวะมาอุดหนุนกันแล้วก็ได้มาซื้อขายกันนะครับก็ก็ขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาหากัน สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับใครสนใจครับ ในเรื่องของตัว Revo ครับการซื้อขายเรื่องเรื่องโปรโมชั่นอะไรต่างๆก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เหมือนเดิมนะ รวมถึงรุ่นอื่นๆด้วยรุ่นอื่นๆก็มีแหละแต่หลักๆผมเนี่ยขายแต่ Revo อย่างเดียวเลยตอนนี้ก็เลยอ่ะมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะใครอยากได้รุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ